สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบกับช้างน้อยกับ
คุณแม่ตุ๊กตา
ใช่แล้ว
วันนี้เกมอะไรเนี่ยช้าง
วันนี้
เราเพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่แล้ว <laughs> ตอนนี้เราเล่นใน
เอ่ อ
iPad
อันนี้มันโหลดยังไง อ้าว มันให้จิ้ม อ้าว หาคู่ โอ้ ทำไมง่ายอย่างนี้เนี่ย มองตั้งนานที่ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ
<laughs>
เป็นเกมจับคู่
เสียงก็ดัง
เสียงดังเสียงดัง ไม่ใช่แล้ว เขาให้จำว่า
<laughs>
เอาแล้วทีนี้ช้าง เอาจำไว้ว่าตัวไหนอยู่อันไหน
เฮ้ย เย้
โอ้ยทำไมช้างจำได้
นี่ใช่ไหม
เอ้ย ว้าว เก่งจังเลย
แน่นอน ตามแม่
โอ้
ตามแม่
ฮะ
ไม่มีครับผม
อ่ะ ดูเลย ลิง
ลิง
อุ้ย โอ้โห ช้างฟุกจริงๆ
โอม
ควาย เอ้า ชนะเลย
อะไรวะทำไมมันจะทำไมเก่งจัง
ฟุกเจอจบเลยสามครั้ง ไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูกเปิด เอาจิ้ม อ้าว ช้างอีก อ๋อ แรดกับวัว เอาน่ะ อันน่ะ จบเลย ง่ายไปป่ะ easy easy
ให้ระดับ
โฆษณาที่เราเล่นจบหนึ่งด่านนะ อุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ย
กระรอกกับกระรอกช้างกับช้าง
โอ้โห อัจฉริยะเกินแล้วลูก
ช้างยังเริ่มรู้ละมันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
ว่า แล้วมันก็โฆษณาอีก
ไม่โค
โอ้โห
เสือเสือ
เอาละ
อี
โอ้โห ช้างเก่งมาก ช้างรู้เหรอ มันต้องจิ้มมันล่าง แม่นึกว่าจะจิ้มมันโน้น นะ เอาละ เริ่มใหม่
อาชริยะ
เริ่มใหม่
ไม่ใช่
เอาละ
วัว
เออ
กับวัว
อ่า ฮะ
เลย
เก่งมากเล
งั้น
ย
มียากกว่านี้เปล่าฮะ
ก็เมื่อกี้เราเลือก easy ไง โอเคงั้นท่านผู้ชม
เออ
เดี๋ยวเราจะไปเลือก hard หน่อยดีไหม
เออ
ช้างบอกว่ามันง่ายไป
ใช่
ฮะ เดี๋ยวมีปุ่มกลับไปป่ะ เดี๋ยวดูดิ
มีเดี๋ยวยังหาให้ค่ะแม่
ปุ่มไหนกลับไปเลือกเป็น medium หน่อย อันนี้มันเราเลือก easy อ่ะ medium medium อ่ะ
นี่ไง
คราวนี้เรามาดู medium กันนะครับ
โอ้
โอ้โห
โหทำไมมันเยอะจังวะ
โอ้โห ฟุกแล้วครับ จำได้ไหมเนี่ย โอ้โห
ทำไมมัน
อ้าว จำได้ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่วัว
เออ อ้าว ฟุกอีก
เสือ
โอ้โห
วัว
โอ้โห สุดยอด มีเดียมก็ยังได้ สกอร์ เจ็ดสิบห้า ใช้เวลาแค่ สี่สิบสอง วิ อ่ะ
ล้มหนึ่ง ช้าง ย้ายเสือ
อันนั้นสิงโต
ยีราฟอยู่ไหน ยีราฟไอ้นี่ควายเฉยเสืออยู่นี่
เออ แรดแรด
ควาย
อันนั้นสิงโต
เอาสิงโตอยู่ไหน ช้าง
ช้าง
รู้ละ
สิงโต อ่า ช้างอ่ะยีราฟเจอยีราฟเมื่อกี้ยีราฟอยู่ไหน อันนั้นแพะ เอาแพะกับแพะ ยีราฟอ๋อเจอแล้ว เมื่อกี้หมูป่ากับช้างอืม
ช้าง
ยีราฟกับยีราฟกี่วิยี่สิบเอ็ดวิเองโหเร็วนะเราอ่ะ
ยีราฟ
อ๋อไทม์ไลน์ก็คือเหลือเวลาที่
นะ
เอออ่ะเดี๋ยวดูอันนี้อันนี้แม่เล่น
เออเด้อ
อันนี้อะไรวะ
อยู่นี่
วัว แพะ จิ้งจอก ม้าลาย จิ้งจอก ม้าลาย อ่า แม่เปิดทีละตัว วัว อ่ะ เสือ
ไอ้โฟเฉย
ฮิปโป แพะ
เออ
ฮิปโป
เออ
เห็นป่ะแม่ไล่แบบนี้แม่ก็ชนะแม่ไล่ทีละอันอ่า
เออ แล้วเหลือเวลาเท่าไหร่
แล้วแม่ก็จำไว้ สามสิบเจ็ดเนี่ย เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เหลือเยอะสุด
โอเค โอเค รอกันรอ
เอากี่วิแม่เหลือสามเจ็ดโหช้างได้เยอะกว่าแม่อีกสี่สอง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ใคร
ช้างอ่ะได้เยอะกว่า
ไม่กลัวเก่งไม่กลัวแต่กลัวช้า เพลงแมวอะไร
เก่งไม่กลัวกลัวช้า กลัวทำซ้ำเดิมเนี่ยแหละ เปิดแล้วก็จำไม่ได้ เปิดแล้วก็จำไม่ได้
ยังไง
เปิดแล้วก็จำไม่ได้อะ
กระลอกกระแลก
มันต้องท่องไว้ตัวไหนเป็นตัวไหน
เฮ้ยเจอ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 คู่แล้ว เจอเจอเจอ
โอ้ยแพ้แล้วอย่างงี้ ยี่สิบเก้าเลยเออมาตามแม่ตามแม่ตามแม่ เมื่อกี้ช้างก็สูงสุดสี่สองดูว่าแม่จะมากกว่าช้างสี่สองได้ป่ะ
เด้อ เนี่ย
แต่สถิติแม่คือสามเจ็ดนะเมื่อกี้ อ่ะเรามาดูกัน จิ้งจอก ยีราฟ ลิง แพะ แรด ลิง ลิงกับลิง เห็นไหม เอ่อ ยีราฟ อ่ะ ยีราฟอยู่นี่ เออ จิ้งจอกนี่ แรด อ๋อ แรดอยู่นี่ อ๋อ แพะ แพะกับแพะ เย้ เท่าไหร่ สามหก โห แม่แพ้ก็ของตัวเองอีก ตัวเองได้สามเจ็ด ช้างได้สี่
ระดับพามันจะเป็นยังไง
Hard เหรอ hard ภาพมันก็เยอะกว่านี้ไง
อ๋อ
เพราะ easy มีแค่หก อันนี้มันมีเก้า เอ้ย สิบสองลูก
โอ้ยเสืออยู่ไหน นี่หมู หมูควาย นี่ไงได้ละ หมูควาย
ช้างไม่ท่องอย่างแม่จะได้จำง่าย อย่างเงี้ยเปิดซ้ำไปซ้ำมา
เจอละ
ครั้งนี้ช้างอะแพ้กว่าแม่เห็นป่ะได้แค่ยี่สิบเก้าแม่ยังสามหก
ละ
ตามแม่ ตามแม่ตามแม่
ไม่ต้องช้าๆนะให้ฉันช่วย
โอ้ยไม่ต้องแม่จะจำมาพอดีเลย อะไรเนี่ย
ฉันช่วย
กระรอกแพะ จิ้งจอก หมู จิ้งจอก เสือ หมูหมู ช้างอย่าพึ่ง เสือกับเสืออย่าดิมันเสียแต้ม เย้แม่ต้องมากกว่าช้างโอ้ยได้สามเก้าเองอ๋อ
ก็ช้างไง
อืม